ไม่ทันได้ไงวะ
お前はもう死んでいる。何？
โดนไปที่หัว
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ ถ้ามีครั้งที่สองนะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ยืนมอง ยืนมอง คิดว่าเก่งเหรอฮะ คิดว่าเก่งเหรอ เป็นไงอะตัวจุ๊กเหรอไม่เห็นจะเก่งเลยตัวจุ๊กอะ นั่นแน่ ทำเป็นกวักมือเรียก
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ อะไรอะตายยากอะไรอะน้องไม่ได้เรื่องเลย อะไรอะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มาไหนเพื่อน หนึ่งทีอย่างเงี้ยไม่มีไม้หนึ่งทีแน่ๆอืมหนึ่งที
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
แกไม่รอดแน่
ไอ้เหี้ยชักปลั๊กเลยเหรอ เห็นแล้ว ไม่ทันได้ไงวะ
お前はもう死んでいる。何？
โดนไปที่หัว อ่า เตะทุกแผ่นจริงๆโดดมาตีเลยแค่นั้นแหละ โอ้ไม่ถึงว่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ ถ้ามีครั้งที่สองนะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ยืนมอง ยืนมอง แขวนเลย คิดว่าเก่งเหรอฮะ คิดว่าเก่งเหรอ คิดว่าเก่งเหรอ หืม คิดว่าเก่งเหรอเราอะ แหมเราไปยังตายยาก ก็คือกูเห็นนะเพื่อน ไม่เอาอะไรแล้วเจ๊กอะ เป็นไงอะตัวจุ๊กเหรอไม่เห็นจะเก่งเลยตัวจุ๊กอะ นั่นแน่ ทำเป็นกวักมือเรียก
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
โอ้ อะไรอะตายยากอะไรอะน้องไม่ได้เรื่องเลย อะไรอะ อะไรอะน้องเองเองเองคิดว่าเองเก่งเหรอ ถามจริง เองคิดว่าเองเก่งเหรอมาแบบมากวักมือเรียกมาย่องย่องอะอะคิดว่าเก่งเหรอ อะ เก่งจริงเปล่าเราอะไม่เห็นเก่งเลยเก่งจริงหรือเปล่า อะเก่งจริงหรือเปล่าน้องเก่งจริงหรือเปล่า เก่งจริงหรือเปล่า ตายแล้วไง เก่งจริงหรือเปล่าเก่งจริงหรือเปล่าอ่าทำเป็นแบบโอ้โห ทำเป็นแบบว่าทำเป็นห้าวอ่ะ สวย เรียบร้อย จี จี ก็ของเกมนี้ G Thailand Monkey เฮ้ยมันด่า Thailand เป็น monkey เลยวะ Get out ออกไป แปดสี่ปิง Thailand Monkey <laughs> มันด่า Thailand Monkey ว่ะเฮ้ยที่ No play ฮ่องกง with High Ping